วันว่างเข้าเชียงกงอีกแล้วแอะ
ว่าไง
ไปนั่งรูปนั่งคำอะไรอีกนะ
หาหวยเลยพรุ่งนี้หวยออก
โอ้
หาหวยก่อน
ยัง อีกวันหนึ่งนู่นวันที่วันเสาร์นู่น
อ๋อบอก
ออกพรุ่งนี้นู่น
หวย หวยออกวันไหน
พรุ่งนี้
บอก
พี่หรือผมหลงเนี่ย เอ้า
ตอนเนี้ยมามากันหรือยัง ตอนเนี้ยร้าน CK Motor เนี่ย จะเหลือไว้ทำไมเนี่ยแค่สามตัวเนี่ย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  อันนี้เหลือเครื่องอยู่แค่สามตัวนะ ตอนนี้ใครมา ผมบอกเลยมาคุยกันทางร้านมีโปรโมชั่นแน่นอนสามตัวนี้ ก็มีตัวนี้
CSK
4K
โบคู่
4K มันกี่แรง
สองร้อยสิบ
4K 210 ยังยังว่างอยู่นะแล้วนี้ P11 คอม
สามแปดศูนย์ตรงบาง
กล่องบางไหม กล่องบางตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้กี่แรง
สามร้อยแปดสิบ
ตัวนี้ 380 รออะไรกันวัยรุ่นอีกแค่ 3 ตัว มาเอาไวๆเลย โปรโมชั่นมีนะ เข้ามาคุยกับเสี่ยช้างได้ CK มอเตอร์นู่น ลงแพนไปดูเจ้าของอยู่นู่น
นี่เจ้าของร้าน
เออ
เข้ามาหน้าละรอเลย
แล้วก็นี่ E13C
อันนี้ตรงสายพี่บอยเลย
นี่ อยากแรงไหม ขึ้นไม่ได้อย่างเดียวแต่ต้นมะพร้าวตัวนี้ รีบมาเอา เนี่ย บ้าพลังแน่นอนตัวนี้นะ ตัวนี้มันเป็นเครื่องรอบช้าแต่แต่เอ่อแรงแรงบิดสูงมากตัวนี้นะ ถ้าใครชอบ แล้วทนมากด้วย 23 นะ ก็เหลือ 3 ตัวนี้ รีบเข้ามาบอกมาจากผมก็ได้ ถ้ามาจากผมมีส่วนลดไหม ถาม
มีครับ มีส่วนลดให้แน่นอนอยู่แล้วครับ
เออมีส่วนลดนะ
สำหรับลูกค้าพี่บอยมีส่วนลดให้อยู่แล้วครับ
เออ
ครับ
ก็เข้ามาดูได้นะที่ CK Motor นะ เบอร์โทร ฝากเบอร์โทรไว้ด้วย เบอร์โทรอะไร
ศูนย์เก้าสองหกแปดห้าเก้าห้าศูนย์แปดครับ
อย่าลืมวัยรุ่น มีแต่สิ่งดีๆมอบให้นะที่นี่ ไม่มีหลอกลวงแน่นอนนะ คือสไตล์ช่างบอยตรงๆอยู่แล้วทนอย่างเดียวนะ ไม่เกี่ยวกับใครนะทนอย่างเดียวตรงๆนะครับ แล้วก็เรื่องงาน เรื่องงานก็จะเริ่มทำงานวันที่เจ็ดนะ วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดจะไปเอ่อนครสวรรค์ แล้วก็สุโขทัยแล้วก็นครพนม แล้วก็กาฬสินธุ์นะ เดือนหน้ารอชมมันแน่นอนบันเทิงแน่ระเบิดระเบ้อแน่นอน ก็เดี๋ยวรอชมคลิปก็แล้วกันนะครับ ของเดือนหน้ามีสี่งานนะเขากล่าวว่าเอาแค่นั้นก่อนสี่งานเดี๋ยวรอชมแล้วกัน เริ่มงานวันที่เจ็ดนะ วันพรุ่งนี้ผมก็จะเดินทางไปจังหวัดมหาสารคามนะ ไปทำอะไรขี่รถเล่นขี่รถเล่นอ่ะมานี่มาดู มาดูบ้าง เดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปวันพรุ่งนี้นะ 480 โลเกือบ 500 โลนะ เดี๋ยวจะขี่คันนี้ไปใครเจอผมเดี๋ยวผมจะพกเสื้อไปสามตัว
นี่ คู่แฝดคู่แฝด
เสื้อช่างบอยปทุมธานีนะ ดูไว้สองคันนี้เจอบีบแต่สามชาติหรืออะไรก็ได้ให้ผมรู้ว่าจำผมได้นะ เดี๋ยวมีเสื้อแจกวันพรุ่งนี้นะ วันพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่หนึ่งใช่ไหม
อ่าวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งผมจะออกจากปทุมตั้งแต่ตีสี่นะ น่าจะอยู่ไปพักรถอยู่แถวลำตะคองแหละ นะใครเจอผมจะขี่คันนี้ไปวันพรุ่งนี้เจอกันได้แน่นอน จะถึงไม่ถึงจะรอดไม่รอดก็เดี๋ยวรอชม เดี๋ยวทำคลิปให้ดูอีกรอบนึง แล้วก็อย่าลืมนี่ CK Motor มาเอาเลยเหลือแค่สามตัว จะจงไว้ให้อย่างจงไว้ให้อย่างสามตัวเนี่ย มาเอาแม่เอาไปให้หมดนะ เอาไปให้หมด เครื่องดีๆ รอคุณอยู่ที่นี่แล้ว ฝากไว้ด้วยวัยรุ่นนะ มาเอารีบมาเอา ฝากไว้ด้วย